ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับ ขอเชิญพบกับแข้งเทพคนใหม่นะครับ แต่หน้าเดิมนะฮะ เคอร์ติสดินโยโจนเบลลิงแฮมนั่นเองครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแสงนี่สาดส่องมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับ มาสู่โจนเบลลิงแฮมของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าเขานี่ไม่เข้าใจตัวเองอยู่นานนะครับ ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ในประเภทที่ว่าจอมเทคนิคนะครับ ประเภทครองบอลครองเกมนะครับ หรือว่าจะเป็นมิดฟิลด์จอมขยันในสไตล์ที่เยอร์เกนคล็อปโปรดปรานในระบบ Gegenpressing ดีนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยเปลี่ยนระบบการเล่นมาเป็น inward fullback เนี่ย คนที่มีบทบาทไฉไลขึ้นมาเทียบ ข้างเคียงข้างกับเทรนต์อาร์โนลของเราเนี่ยก็คือพี่โจนนี่แหละ นะฮะ คือเชื่อมเกมได้อย่างแบบว่าเนียนตาพอสมควรเลยอาจจะมีติดม้วนอยู่บ้างในบางกรณีนะฮะ แต่ว่าเขาก็ยังพัฒนาโดยการที่เอ้ยมีลูกจ่ายจังหวะเดียวแล้วว่ะนะฮะ มีแบบอืมไม่ม้วนและไม่ค่อยม้วนแบบซีซัวแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยครับ ตามนิสัยเดิมของเขานะครับ แต่ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้อย่างชัดเจน นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ติดที่ว่าเจ็บก่อนหน้านี้เจ็บอยู่บ่อยๆนะครับ อาจจะได้เห็นเขาเทพเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับยิ่งแมตช์ล่าสุดเนี่ยการจ่ายบอลก็แม่นยำถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สร้างโอกาสให้กับทีมมากที่สุดในทีมนะครับ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็มีแท็กเกิลชนะไป ห้า ครั้งนะครับ บวกกับมีโอกาสยิงไป หนึ่ง ลูกด้วย โอ้ ไม่เทพไม่รู้พูดยังไงแล้วครับ กับโจนเบลลิงแฮมนะ บอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดยังเล่นได้แบบนี้นี่น้องเอเลียตนี่ได้นั่งดูพี่โจนเล่นยาวๆแน่ๆเลยนะครับ และดูท่าว่าคล็อปน่าจะติดใจมากพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สี่ เกมติดแล้วนะฮะ แต่แอบกังวลนิดนึงครับ แอบกังวลนิดนึง เพราะเกมล่าสุดเนี่ยที่เอาชนะเวสต์แฮมมาได้นะครับ อ่า ไอจอน ไอจอน ดับเบิลยู เฮนรี่นะครับ ก็ได้เข้ามาดูเกมด้วย แหม พอชนะบ่อยๆแล้วมาเสนอหน้าไอ้ฟาด พอชนะบ่อยๆแล้วมา <laughs> นะฮะ เกมแพ้ๆแล้วไม่มา พอเริ่มแบบทีมเริ่มดีขึ้นมา นั่งใน อ่า ที่นั่ง วี ไอ พี นั่งหน้าสลอนเลยนะฮะ คงไม่ได้มีความคิดที่ว่า เฮ้ย กองกลางก็แจ่มอยู่แล้ว นี่ไม่ต้องกระเป๋าฉีกแล้วมั้งกู ไม่เอานะ ต้องทุ่มนะฮะ เพราะว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยได้บอกแล้วนะครับว่าต้องการกองกลาง ต้องการกองหลังเนี่ย สองตำแหน่งเนี่ยต้องการผู้เล่นอย่างน้อย ห้า คนเลยนะครับ ที่จะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ รบกวนพี่ช่วยจ่ายตังค์ให้ด้วยนะฮะ เพราะว่า pre-order ไปแล้วนะครับ มีล็อกเป้าไว้แล้วในใจนะครับ แต่ยังไม่ประกาศมาชัดเจนนะครับ ว่าตอนนี้มีข่าวมั่วซั่วเลย สิบถึงสิบห้า คนนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ย pre-order ไว้แล้วในใจนะครับ ประมาณ ห้า คนนะครับ เพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้ขอเบิกเงินด้วยนะจ๊ะพี่จอนนะ ไหนๆก็มาดูแล้วนะครับ เพราะว่า อ่ายังไงทีมก็ต้องการการถ่ายเลือดต้องการเปลี่ยนแปลงอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามีหมดสัญญาไปหลายคนนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับ มีคนจ้องจะฉกลิเวอร์พูลไปหลายคนเลยนะครับอ่าย้ายออกแบบ free agent ด้วยไม่ได้แบบไม่ได้ ปล่อยออกแบบได้ตังค์ด้วยนะครับ ไปแบบฟรีๆด้วยนะ โอ้ไม่รู้จะขาดทุนหรือว่าได้กำไรนะครับ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ แต่ก็โอเค ต้องยอมรับเลยครับว่าสุดยอดจริงๆกับเคอร์ติสโจนนะครับ แต่แอบเป็นห่วงแอบเป็นห่วงอีกนิดนึงอีกนิดนึง คือ เวลาเล่นก็มองมองซ้ายมองขวาบ้างนะครับ ระวังหลังบ้างก็ดีนะครับ กับทางศัพท์ฟุตบอลที่เขาเรียกกันว่า look at shoulder นะครับ ก็คือว่าคือมองรอบๆตัวหน่อยนะครับ กลัวไม่ใช่อะไรกลัวว่ามัวแต่จะม้วนเพลินนะครับ แล้วจะโดนเพื่อนเข้ามาสไลด์ลอยเอา แล้วก็ได้กลับไปนอนยิ้มมองหน้าพยาบาลเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอานะฟอร์มกำลังดีนะฮะก็ขอให้เล่นดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าผมเล่นในเกม เอฟ เอ็ม Manager อ่ะ ผมไม่ซื้อผมเล่นแบบไม่ซื้อใครเลย เล่นลิเวอร์พูลไม่แบบไม่ซื้อใครเลยแล้วผมก็ปั้นมันอะเพราะว่าอ่าไม่รู้จะปั้นใคร <laughs> ก็ปั้นมันเอ้ยมันเก่งจริงว่ะพอพอมันผ่านไปประมาณสามฤดูกาลขึ้นเป็นตัวหลักแถมยิงได้ด้วย นะแล้วมีเรตติ้งแบบสูงแบบที่สุดในทีมในแบบในหลายเกมเลย ผมเชื่อว่า มันโอเค มันมีของนะครับ อนาคตไปไกลแน่นอนนะครับ ขอเพียงแต่อย่าเจ็บบ่อย แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนี่คำว่าโจนเบลลิงแฮมนี่คงไม่ไกลเกินเอื้อมครับผม